สวัสดีครับ partner ลาชูเล่ทั่วโลกครับ วันนี้เราเองได้นำนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของโลก ในเรื่องของการผลิตผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ดูแลผิวหน้าผิวกาย ก็คือตัวคอลลาเจนตัวใหม่ล่าสุดของลาชูเล่นั่นเอง แล้วภาพที่ท่านเห็นอยู่ที่ตั้งอยู่นี่นี่คือรางวัลที่ชนะเลิศในการประกวด Innovation หรือเครื่องมือที่ผลิตผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง และผลิตภัณฑ์อาหารเสริม และโดยเฉพาะผลิตตัวคอลลาเจนตัวใหม่สูตรใหม่ล่าสุดที่ลาชูเล่ได้ลิขสิทธิ์มาครับ ซึ่งในประเทศเกาหลีนะครับได้อนุญาตให้ บริษัทลาชูเล่คอสเมติกประเทศไทยจำกัดเนี่ยนะฮะเป็นผู้ใช้เครื่องผลิต เอส เต็ม คอ โฟร์ จี หรือสเต็มเซลล์ โฟร์ จี ตัวนี้สูตรนี้นะครับ วันนี้ถือว่าเป็นการเปิดตัว และผมมีความเชื่อมั่นว่า เอส เต็ม คอ โฟร์ จี ของลาชูเล่นะฮะ จะครองตลาดคอลลาเจนด้วยนวัตกรรมและสารสกัดใหม่ล่าสุดของโลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้มีการประชุมก็ให้ตัวแทนจำหน่ายที่เป็นผู้นำที่อยู่ในใกล้ๆในกรุงเทพและปริมณฑลได้มีโอกาสเข้ามาร่วมสัมผัสในนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของลาชูเล่ด้วย ด้วยการเจาะเลือด เจาะเลือดแล้วก็ดู before after ว่าหลังจากเจาะเลือดไปแล้วนะครับ เก็บข้อมูลเก็บ record ไปแล้ว หลังจากที่เราทานนะหรือดื่มกินของ โฟร์ จี ไปแล้วเนี่ยเม็ดเลือดของท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร วันนี้พิสูจน์กัน ผมก็ได้ไปเจาะเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะได้กินให้ท่านดูว่าวิธีการชงนะอย่างถูกวิธีวิธีการดื่มกินอย่างถูกวิธีของนะ เอส เต็ม คอ โฟร์ จี หรือ สเต็มเซลล์ โฟร์ จี ของลาชูเล่ที่ผ่านเครื่อง FIR หรือ อินฟราเรดเป็นอย่างไร ฉีกเลยนะครับ ใช้น้ำอุณหภูมิปกตินะไม่ต้องใช้น้ำเย็นนะครับ ในการเทในการชงง่ายๆครับ ถ้าเราไม่มีแก้วนะครับ ก็ใช้ขวดน้ำเล็กๆเนี่ยขนาดเล็กๆเนี่ยแล้วเว้นพื้นที่ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง นิ้วนะครับ ให้เรามีโอกาสได้เช็คได้ แต่สิ่ง ที่เห็นแตกต่างนะครับของคอลลาเจนทั่วไปกับคอลลาเจนที่ผ่าน FIR หรืออินฟราเรดเหล่านี้มันจะทำปฏิกิริยาของน้ำเนี่ยให้มีอนุพันธ์อนุภาคเนี่ยได้เล็กลง ขนาดของน้ำโมเลกุลของน้ำเนี่ยเล็กลงไป และที่สำคัญคือมันจะละลายตัวได้เร็วมาก และจะไม่ตกตะกอนสีสันก็จะเข้มข้นกลิ่นก็จะหอม เช็คให้เกิดออกซิเจนนะธรรมดาเองท่านจะเห็นด้วยว่ามันจะไม่ตกตะกอนเลย ในกลุ่มของคอลลาเจนทั่วไปเนี่ยมันมีหลายเกรดในคอลลาเจนของเราในระดับไตรเปปไทด์และสารสกัดในหลาย ๆ ตัวเนี่ยซึ่งมันมี เอส โอ ดี เมลอนสีทองจากฝรั่งเศสที่เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยนะและรวมทั้งในกลุ่มของ เอส โอ พี ของไข่ปลาแซลมอน ซึ่งเรามีเอกสารหรือ paper เนี่ยรองรับทั้งหมดทั้งระบบเลย และก็รวมทั้ง white strawberry จากฝรั่งเศสด้วย แล้วก็ญี่ปุ่นด้วยทั้งสองตัว และสารสกัดอีกสองตัวสองกลุ่มที่ขาดไม่ได้เลย ซึ่งที่อื่นไม่มีสารสกัดสเต็มเซลล์จากแอปเปิลเขียวที่ได้รับรางวัลในระดับโนเบลฮะเป็นสารสกัดที่จำเป็นต่อผิว และอีกตัวหนึ่งก็คือในกลุ่มของตระกูล L ซึ่งถือว่าเป็นตัว top top ทั้งนั้นเลย ที่บรรจุอยู่ในนี้ฮะ ร่างกายจำเป็นต้องใช้สารอาหารที่เราขาด หรือเราต้องเติมเต็มไป คุณจะสวยจะใสได้ ไม่ใช่กินอาหารหลักอย่างเดียวณวันนี้ต้องมีผลิตภัณฑ์อาหารเสริม และก็อาหารรองด้วย แต่นวัตกรรมต้องล้ำเลิศและสุดยอดครับ